เอาลงคลิป
อืม
ถ่ายไว้นี่แหมเอาเบิ่งบ่ซะ
เออ
มันโดนคาบมาอีหลี
อืม
แม่อุดรเฮ็ดหยังอยู่ตอนนั้น
แหล้ว ล้างถ้วย ล้างถ้วยอยู่
หมาเลยคาบเงินมาให้
แม่นคาบเงินก็คาบเงินเจ้าของบาดไปคาบผู้อื่นมันไข่บ่
คาบเอาในกระเป๋าเจ้าของมา
อืม
แม่น
เอาเสื้อห้อยไว้เตาบ่
แม่นเอาเสียหอยไว้ไปจกมาได้จังไดเสียก็ยังคือเก่าเลยเสีย
อืม
โอ้หมาคาบเงินบ่แม่
แม่น เสียก็ยังคือเก่ามันคาบมาได้จังไดก็ยังว่า
ครับ
จังว่าเนาะเงินคักเนาะ
เออบัดนี้ไปบอก
แม่ เดี๋ยวนะผมเลื่อนให้เดี๋ยวเอาให้ก็ได้แม่เพราะว่าวันนั้นเราดูกันแล้วอ่า
ลูก ดูแล้วก็บ่ต้องอันนั้น
มื้อนั้นเฮาลงคลิปแล้วเนาะ
ครับ
แต่ว่าอันไปบอกลูกอันอีซี่น่ะอยู่ร้อยเอ็ดน่ะเพิ่นไป
อืม
ครับ
พุ่นเด้ ไปบอกว่าอัน ว่าพ่อว่าซั่นพ่อได้ไปเอามาให้
ฝันบ่แม่
บ่เรื่องจริง
โอ
เขาไป้หาเขาอยู่พุ่นนะ
ครับผม
อันคิดไปหาเขาอยู่พุ่นว่าแม่พ่อแม่เด้ อันที่ไปขาบเงินออกมาน่ะเพิ่นอยู่น้ำอังเปาเพิ่นสั่น
โอ้
ไปโจกเอาเงินออกมาให้แม่น่ะเพิ่นว่าอยู่น้ำอังเป
อืม
อืม
า
คืออันนี้นะครับคุณแม่คือรอบก่อนนะเรามาถ่ายทำไปนะครับ
อ่า
แม่น
ปรากฏว่าเราไม่ได้เอาตัวเลขไปวันนี้
แต่
FC บอกว่าให้ตามตัวเลขเงินให้หน่อยอย่างนี้นะ
เลขท้ายเงิน
เลขท้ายเงินนะครับ
เออ
จ้า จ้า
หมายังไงมาคาบเงินเนาะ
FC
ก็มาดูแล้วแต่แม่ก็ยังบ่ฮู้เนาะ
ตอนแรกผมก็เข้าใจว่า
อืม
แม่อุดรจับเงินยัดเข้าปากหมาปะเนาะ
โอ้ยสิไปจับยากเฮ็ดหยังเนาะ
ใช่ไหมมันก็จะกัดเอานะแม่เนาะ
แม่นบ่ได้ไปจับบ่ยังไปล้างถ้วยก็ยังว่า
บ่อัน
อืม
เงินน่ะเอาใส่ถุงเสียไว้
เอาใส่ถุงเสียหอยไว้มันไปเอาอะไรจังไดก็ยัง
เออ หมามันได้ขึ้นไปจ้องถุงเสียมันได้คาบเงินมา
เออ
แม่น
เออ
ก็คือกันเดี๋ยวนั้นกับเสียในแม่ผ้าไว้มันยังเอามาขับ
<laughs>
เอาเสียในเอามากัดเด่นเนาะมาหอยไปซูมันก็เอามากัดน่ะเอา
เออ
ครับผม
ออกเลย
FC เลยว่ามือตามทะเลขถ่ายเงินให้แน่ว่าซั่น เอาบัดเฮาก็สิไล่ตั้งแต่ที่แรกเนาะ
ที่เราต่องวดกันไป
อันนี้นี่ที่แม่อุดรโตงวดที่แรกนั่นมาจังใดก่อนนี่
อันนี้ตองวดแต่เมื่อที่แรกเด้อนี่สิเว้าให้ฟังเด้อ
อืม
เออเอา
แต่เมื่อที่แรกนั่น
แม่นิ่งๆนะครับ
เห็นบ่น่ะ
เห็นแม่
เอาทางนี้ก่อน
แม่เล่าเลยฟังเลยครับ
อืม
สิเว้าให้ฟังแต่ที่แรกนั่นเด้อนี่ตัวว่า858นี่เอามาแต่ไส
ครับ
เพราะว่า858นี่อยู่บ่อยู่นั่นแม่ยิ่งนั่นมาเอิ้นแม่ เอาแม่อุดรเพิ่นว่า เจ้าแนมมานี่ดูเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
แนมมาดูเพิ่นว่าเอาก็แนมไปเนาะเอาก็แนมไปได้เด้มันหยังบาดว่าซั่นแม่อุดรว่า
ครับ
นี่เด้ก็เบิ่งอยู่ที่อาตีนข่อยนี่เพิ่นว่า เฒ่าเพิ่นน่ะตีนเพิ่นน่ะ
อืม
เบิ่งที่ดาวเพิ่นว่าอันก็คือขี้ตมนี่แหมคือขี้ตมขี้โคลนน่ะแหม
ครับผม
เอาเบิ่งไปมันก็เหยียบมันเหยียบไว้อะเด้เหยียบไว้ได้858น่ะ
เหยียบแบบไหนแม่
ตีนเหยียบไหม
ลองดูเหยียบยังไงในฝันเอาเลยแม่เอาเลยเอาเลยเอาตามที่แม่ชอบเลย
ยืนบ่ มันเหยียบสิแม่
ใส่
เนี่ยเหยียบทางนี้มา
เออเออ
มันก็โผล่ขึ้นทางนี้อันเลข5น่ะ
เออ
เออ
บ้านนี้ก็เบิ่งไปก็เหยียบทางนี้ก็โผล่ขึ้นทางนี้อีกเลข5 น่ะ 58 858น่ะมันก็เหยียบอยู่สิได้เหยียบ
เหยียบแบบนี้เลยบ่แม่ โอ
ฝันสมบ่แม่เห้ยียบแบบใด
ไป ก็เหยียบไปจังซี่ได้เหยียบไปจังซี่น่ะเหยียบ858ไว้จังซี่จะเบิ่งจะเบิ่งจะเบิ่งนี่เบิ่งแม่เพิ่นว่า
เฮ้อ
ฝันบ่
ก็บ่ได้ฝันเลยก็แนมเบิ่งอ่ะติ
เหยียบ858 บ่แม่
เหยียบ 858นี่เหยียบไปเหยียบไปเหยียบ
อืม
โอ
ไปแล้วเด้อเหยียบไปแล้วเด้อ้เพิ่นว่า
เออ
บ้านนี้เฮาแนมไปแล้วมีอันเป็นขี้ดินนำอะนะ
เออ
แต่บ้านนี้อันเพิ่นก็เหยียบรูปรังรูปรังมันสิปอดออกทางนี้แม่นบ่ดินน่ะ
อืม อืมอืม
เหยียบใส่ดินน่ะทางนี้มันก็ปูดออกทางนี้ก็ปูดออก
อืม
อื
สินะดินเหนียวน่ะ
โอ
มค่ะ
บาดก็เห็นเอาเหยียบให้แล้วบ่
้ ครับ
นี่เด้อเบิ่งเอาเบิ่งเอาเพิ่นว่า
อืม
โอ
น่ะ
อืมอื้มอืม
เหยียบแบบนี้เลยนะแม่เนาะ
เหยียบแบบนี้ล่ะ
เอาไงขายกราบขอโทษขออภัย
อื
FC นะครับในความไม่
ม
ขออภัยเด้อเพิ่นเหยียบให้เบิ่งอะนะ
สุภาพเนาะ ครับครับ
เบิ่งอัน858น่ะเพิ่นเหยียบไว้เพิ่นว่า
อืม
เหยียบไว้จังซี่เด้อเพิ่นว่า
858บ่แม่เอาทำไมไม่มีแปดตัวหนึ่ง
858 เพิ่นเอาแต่58
เอาเขียนได้แม่เอาอีกตัวหนึ่งเอา858
ใช่
เลย
โอ้ยมันก็กะเป็นฟังเอาอยู่ดอก เพิ่นฟังเอาอยู่ดอก
อืมเอาเฟืองเอาก็ได้เนาะ
เออ858เพิ่นว่าเพิ่นเห้ยียบรูปรังรูปรังสิล่ะ858
โอ
858อยู่สินะ
แม่ก็เลยมั่นใจตัวนี้
ก็มั่นใจตัวนี้แต่ว่าอันตองวัดได้นี่เพิ่นมาบอกนั่น
โอ้
บานแต่ว่าเมื่อคืนนี่นะ
ครับแม่
เบาว่าเมื่อคืนนี่นะเอาเด็กไปเสี่ยง
ครับ เออ
เลยเอาเด็กอันอังเปาน่ะนะไปเสี่ยงน่ะอันเพิ่นขาบเงินน่ะ
ครับ
อืม
ก็เอาเด็กเพิ่นไปเสี่ยงน่ะ140นั่นล่ะ
อืม
แล้วเอาไปเสี่ยงบัดนี้กับสองตัวใส่ละใบนั่นแหละจันจิดา140ก็มาตัดสองตัวนะ4114จังซี่นะ
โอ้เออเออเออ
เสี่ยง
อื
เมื่อคืนนี่
มครับ
ค่ะ
บัดนี้อันฝันเกี่ยวกับอัน ปูจันนะ
ครับผม
ฝันเกี่ยวกับปูจันกับนายสวัสด
จ้า อื
ฝันเกี่ยวทั้งสองคนนี่ล่ะโดดมาเขาโดดไปนอนอยู่กระท่อมกระท่อมน่ะมันห่างมันสิล่ะแต่ว่ามันมีสาสองหน่วยเฮี้ยงกันสาน่ะ
ม อืม ค่ะ
บ้านเขาโดดมาว่าผู้ใดอยากรวยเพิ่นว่า วางสิล่ะมันสิยากหยังอยากรวยน่ะเพิ่นว่า
อืม
เอาผู้ใดก็อยากรวยเบิดตัวว่าซั่นแม่อุดรว่า อันบ้านนี้ปู่จันเลยว่า อยากรวยนั่น ก็อันอิหยังก็บ้านท่านน่ะแม่เพิ่นว่าน่ะแม่
โปรย
โอ้ย
โปรยทานน่ะแม่โปรยทานผู้ใดอยากรวยก็โปรยทานทำแม่เพิ่นว่า
ทาน ครับ
อ
อืม
โปรยทานมันสิยากซะบ่อันเป็นจังไดล่ะโปรยทานตัว
ืม
ในฝันน่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่ามันสิยากบ่โปรยทานน่ะเพิ่นว่า เพิ่นก็เอากระเป๋าเพิ่นมาตั้งไว้แคมเพิ่นน่ะล่ะอันปู่จันน่ะโปรยทานมันสิยากบ่เพิ่นว่าเพิ่นก็พากันโจกนายสบาดก็โจกเงินเหรียญน่ะเงินเหรียญน่ะก็หว่านโปรยทานนะเพิ่นก็หว่านไปก็ว่าหว่านไปนึกว่าเพิ่นหว่านใส่หนทางน่ะแม่
อืม
ครับ
บ่ใส่หนทางเลย
อืม
หว่านเงินนั่นถิ่มลงน้ำปุ้งลงน้ำสาน่ะ
เออ
ผู้ใดสิไปเอาได้ล่ะบาดมันถิ่มลงน้ำมันเงินน่ะหว่านทานน่ะ
อืม อืม
เพิ่นน่ะจับเงินเหรียญน่ะโยนลงสา เพิ่นว่าหว่านทานน่ะหว่านจังซี่ก็ได้ตัวอยากได้อยากรวยน่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
อ
อืมโปรย
เพิ่นก็
ืม
ทาน
โปรยทานน่ะเพิ่นก็โยนลงสาเลยเงินเหรียญบาทน่ะโยนลงสาเลย
จ้ะ
ครับผม
แม่ก็เลยสิตีว่าเป็น19บ่ เงินเหรียญบาทน่ะ เอาลงน้ำแม่
อืม อืม
เออแม่ว่าน่ะข้างล่างเลยแม่ว่าข้างล่างเลย
อ่า
อันเอาเงินเหรียญบาทนั้นโยนลงอันน่ะเป็น19ว่าซั่นเด้นะอันเงินเหรียญบาท
บัดนี้เลขท้ายเงินอั่งเปานี่
อืม มา
บาทนี้ได้ขายเงินอั่งเปา
19กับ16นำเนาะแม่เนาะ
เออแต่ว่าอัน นั้นหันหัวขึ้นหัวลงแต่ว่าคนข้างบ้านเมื่อเช้าเขาเห็น
ตัวเดียวกันเนาะ อืม จ้า
แม่อุดรนะ
จ้า
ครับ
คอยเดี๋ยวฝันเห็นเจ้าเพิ่นว่า
อืม
อืม
อันแม่น่ะเอาเลขตัวนี้มาเสี่ยงเขาเลยว่าเขาฝันเห็นแม่เมื่อเช้านี่น่ะเขาเลยมาถามเจ้าได้เลขตัวไหนเพิ่นว่าคอยฝันเห็นเจ้าเด้ว่าซั่น
เออ
เลขมันอยู่นำเจ้าเด้อเพิ่นว่า
จ้า
เมื่อเช้านี่นะไปเก็บอันยานางเลยเห็นกัน เพิ่นได้ถามแม่ว่าเลขอยู่นำเจ้าได้ย่ายเพิ่นว่า เท่าไหร่ล่ะจักแล้วอยู่นำเจ้าอันน่ะคอยฝันเกี่ยวเจ้าเพิ่นว่านี่ล่ะก็เอาเลขตัวนี้ล่ะไปเสี่ยงน่ะเขาฝันเกี่ยว
อืม
อืม
เออ
ตัว858บ่
858เอาเสียงฝันกับอัน410น่ะเสียงฝันกับมาตัดสองตัว1441สินะ
อ
ตัดเอาเนาะแม่เนาะ
ื
เออกับมาตัดเสียงน่ะนะเสียงน่ะ
มตัดเอา
เขาเลยว่าอันคนข้างบ้านเลยว่าฝันเห็นแม่
จ้า
ครับ
ทุกทีเขาบ่เคยฝันเลยเขามาฝันเห็นแม่เมื่อคืนนี่เขาเลยว่าเด็กเจ้าว่าแม่นเด็กอยู่นำเจ้าบ่ยายว่าซั่น
อืม
โอ
ข่อยฝันเห็
อ
้
นเจ้าได้ว่าซั่นว่าน่ะ
ืม
ครับผม
เด็กนำเจ้าคักๆตัวเจ้าตัวไหนล่ะจักเด้อข่อยเสียงอยู่ในหมอนเดี๋ยวสิมาเบิ่งสิมาบอกว่าซั่นนั่นหาวดังนั้น
เออสงสัยสิเข้าเด้นี่เนาะ ตัวใดก็เสี่ยงไว้
เสียงอะไร8858
เออ
อืม 858
กับอัน401อ่ะล่ะกับมาตัดสองตัว1441อ่ะนะเสียงน่ะ
อืมจ้า
ก็เลยมาฝัน
ครับผม
19 กับ16นี่คือเลขโยนลงน้ำ
เห็น เลขเงินเพิ่นโยนลงน้ำ
โอ
เออ้ เงินน่ะเพิ่นโยนลงน้ำเลยนะโจกออกจากกระเป๋าก็ซีดลงน้ำนี่ล่ะอันโปรยทานเพิ่นว่า
เออ
เอาโปรยทานหยังใจเป็นจังซี่ตัวละว่ามันเพิ่นสิโยนใส่อันพื้นน่ะนะสิได้ไปเก็บเอาผู้ใดก็โยนลงน้ำจังซี่นะ <laughs> โยนเงินเหรียญบาทน่ะลงน้ำนั่นเด้
อืม
เออก็ให้ตีเอานะเอซี่ตีเอา
แม่อุดรตีเป็น19 16เนาะ
แม่นกับเป็นกับดอกเก่าเนาะเงินเหรียญเนาะ
จ้าปีนหัวก็เป็น16
แม่นเพิ่น ว่าข่อยฝันเห็นเจ้าได้เด็กอยู่นำเจ้าเด้อเพิ่นว่า หน่อยว่าแม่นมันเข้าแล้วบ่บาดนี้เจ้าของก็เลยว่า จังซี่นะพอดีล่ะเอฟมินมานะอปอมากับหน้าที่มา
บัดนี้
ก็เลยสิว่าเว้าให้ฟัง
เลขท้ายเงินของอั่งเปาที่คาบมาให้เป็นหมาแม่อุดรเนาะ
แม่ เป็นหมา